โอเคนะครับ ในคลิปนี้มาอยู่กับผม Ford Ranger นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงมอน Free Fire โดยใช้แอปแอปแอป Skin to Max นะครับ แอปนี้เลยนะอาสามารถโหลดได้ที่ Play Store กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค อันนี้ก็เข้ามาตอนแรกนะครับ เขาจะให้เราอ่ะจะทำการแบบ อันนี้ให้นะ แอปที่ต้องใช้ก็จะมีแอป แซด เอ ในการแบบมาแตกไฟล์นะ กดเข้าไปเลยนะ โอเค เนี่ยตอนเข้าแรกๆนะ มันก็จะให้กดอนุญาต แล้วก็กดภาษาอังกฤษไปนะครับ กดอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็กด let's go นะครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้าไฟล์ให้ แล้วก็เลือกไฟล์ไหนก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นไฟล์ Data กดใช้ไปเลย กดอนุญาตครับ โอเคเอ่อมันได้กดอีกครั้งนะอันนี้เราเลือก Free Fire ที่เราใช้อยู่นะ ของผมจะเลือกเป็น Free Fire ธรรมดานะครับอ่ะผมจะลงเป็นชุดละกัน ชุดก็อันแรกเลยนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะ อ่ะ บางครั้งโอ้โห โฆษณาขึ้น โอ้โห แล้วแม่งปิดไม่ได้ด้วยไงเมื่อกี้ แล้วสักครู่หนึ่งนะ มันอาจจะยังไม่โหลดให้เรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูปืนก่อน เฮ้ย ปืนก็ยังไม่โหลดให้ว่ะ อีโมดท่าล่ะ อีโมดท่ายังอ่ะ เนี่ย เพิ่งโหลดให้อันสองอันเองนะอ่ะผมจะลงสักท่าก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมจะเอาเป็นท่านี้ อ่ะ เอาผมลงไป จากนั้นก็กดอันแรกอันสีเขียวนะครับ อ่ะ กดอันสีเขียวมานะครับ ร้อยมันโหลด โฆษณาขึ้นนะครับ ไอเชี่ยเอ้ย จะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะ แม่งโฆษณาขึ้นเฉยเลย โอ้โห กดไปนะโอเค รอมันดาวน์โหลดสักครู่นึงนะครับ กดใหม่ดิ อะไรเนี่ย อ่าโอเค ตอนนี้ก็เราทำการดาวน์โหลดแล้ว ให้เรากดเข้ามาที่ เอฟ แซด เอ นะ จากนั้นให้เรากดมาที่ Android ครับ Data ครับ เลื่อนมาหาคำว่า ff Skin ทู นะครับเดแอปนี้เลย กดมาที่ไฟล์ครับ เฮ้ยยังว่ะ เฮ้ยผมยังไม่ไม่ได้โหลดไฟล์หรอ ทำไมมันขึ้นว่ายังไม่ได้โหลดไฟล์วะ เอ้าผมไม่ได้โหลดไฟล์หรอ อะไรอ่ะ เกม Free Fire เกมดีมีคุณภาพ อ่ะ โอ้โห โฆษณาขึ้นยับเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ผมลืมบอกนะ คือโฆษณามันอาจจะขึ้นเยอะจริงนะครับ อ่ะ ผมจะลงเป็นชุดนี้แล้วกัน ลงให้คนดูเห็นไว้ก่อนว่ามันลงได้นะ รอสักครู่นึงครับ อ่ะ ตอนนี้มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดออกมาได้เลย กดทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เข้ามาที่ เอฟ แซด เอ Android Data นะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่า ff Skin ทู ff นะครับ นะ เห็นไหม เมื่อกี้มันจะไม่ขึ้นอะไร ตอนนี้มันจะขึ้น com dts freefire แล้วนะครับ เนี่ย ก็กดคัดลอกมา กดจุดสองจุดนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็มันจะมาหน้านี้ก็กดวางไปได้เลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ กดวางไปนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ให้กดนำไปใช้นะครับ แล้วก็กดแทนที่นะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ในคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ Ford Ranger ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ